ขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ กะเป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย มุม
ผักบุ้งจีน
เนาะ ไป กินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้เนาะ
บ่แม่นผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน
นี่ นี่ตู้
ได้ตู้
ยังคือ
โอ้ อยู่พี้เนาะพี่น้อง อ่ะ กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ หยอกๆ บันเทิงพี่น้องเอ้ย ป้า เพราะว่าใส่แว่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนโลดเนาะพี่น้อง
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าคนตาบอด <laughs> บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ รู้สึกว่าเหมือนณเดชน์หรือว่าเหมือนตี๋ใหญ่จังใดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ใส่ตลอด
แต่ว่าบ่ใส่ก็เหมือนอยู่แล้วตู้คำน่ะเนาะ แม่นบ่เฮ้ย
ณเดชน์นะ
ณเดชน์ <laughs> มา บาดนี้พี่น้องเอ้ย แก้เสื้อใส่ได้ บ่ได้เด้ ขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเว้าบ่ม่วน บ่นั่นก็กราบขอโทษนำเนาะ กินแบบ กินไปได้ให้มันแซ่บพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา เฝ้างัวเฝ้าควายเฝ้ากล้าเฝ้าบุ้งเนาะ อีกจักหน่อยก็ดำไฮ่ดำนาเด้พี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่เพิ่นมีเวียกการบ้านการเมืองเพิ่นอยู่ทางบ้านพุ้นแหละเนาะ ก็เลยให้ตู้คำมาเฝ้านา ถ้าเฝ้ากล้าจะงัวกินเนาะ ก็มากับตู้สีนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้เนาะ หลังจากที่ว่าคลิปที่ตู้คำลงไปแล้วเนาะ ไปหาหน่อไม้กับตู้สีพี่น้อง <laughs> กะได้หลายเติบเนาะ อ่ะ ไป แกงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กะมากินกันบาดนี้เนาะ สีหน้าตาออกมาสิเป็นจังใด แกงเองกับมือเลยพี่น้อง ตู้สีเฮ็ด อ้อ คักอีหลี เฮ็ดเองเลยมื้อนี้เนาะ ไป โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพกับกล้องมาเป็นกล้องหลัง ก็ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาโลดเนาะนี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮาเนาะ งัวควายกับผู้จ่อยหิวหญ้าหิวตอง เลี้ยงก็ไปเลี้ยงบ่ได้ ถ้าช่วงนี้ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเอา ผู้คนก้มอยู่เนาะ เตากะ ไป พี่น้องเอ้ย อ๋อ อ่ะ สบายดีตู้ ยังเจ้าสิไปดำนาบ่นี่นะ
ใช่แล้ว มันฮ้อนแดด
<laughs> ไป พายุมาตู้ พาเข้านะ
หามไปพูดแล้วมันแดดแล้ว
นั่น เห็นบ่ ข้อยบอกเจ้าแล้ว หามาตู้ พี่หามาพี่ โอ้ ตู้ เอาขึ้นนี่ มา ยกได้บ่ อ๋อ อย่าเป็ด อย่าเป็ด พอแล้ว พอแล้ว เออ เนาะ มีแต่คนเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งยกเตียง เก่งดำนาเขาอยู่เนาะพี่น้อง เอาปล่อยลงมาเด้อ พาข้าวพาน้ำเนาะ แกงเห็ดนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่เห็ดนำเนาะ ปาเถอะ ผู้ยอมาเลยเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
เบิ่งดู เบิ่งดู
โอ้ สีสันน่ากินมาก
แกงหน่อไม้สดๆ เลยอันนี้เนาะ อันนี้ของจริง แล้วก็คนจริงๆ ไม่ใช่การแสดง <laughs> แม่นบ่ตู้
แม่นแล้ว
ติบข้าวได้จ้ะ
เอาไว้ ติบข้าว
โอ้ย เอาเชิญ เชิญ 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 เชิญ
ล้างมือ
ปิดก่อน ปิดก่อน ล้างมือล้างเท้าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ ปิดก่อนเด้อ ปิดก่อนเด้อ กินข้าวกินน้ำก่อน มา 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 พี่น้องเอ้ย กินนำกันมื้อนี้เนาะ ผู้ติบข้าวก็สองติบสามติบ อยู่ไฮ่อยู่นา เฝ้างัวเฝ้าควายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ มากินข้าวอยู่เถียงพี่น้องเอ้ย เถียงกันนะเนาะ บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง
อันนี้ซื้ออยู่นั่นเด้
เสื้อนี่บ่ตู้
นี่นะเสือเจ้าเพื่อนเลยสิสาว
มา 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 นั่ง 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 ขึ้น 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 อ๋อ เถอะเนาะ ช้างขึ้นนั่งเตียงจนจะหักพี่น้องเอ้ย
มา เข้ามา มาตู้
เอาขึ้นนั่งก่อน เขาสิหาหม่องตั้งกล้องก่อน
แค่นี้ จางเค็ม บ่มีอะนาง เอาใบมะเขือเทศ
บ่ชวนบ่นี่
มานะแม่
ยังอีก
ขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ กะเป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย มุม
ผักบุ้งจีน
เนาะ ไป กินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้เนาะ
บ่แม่นผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน
นี่ นี่ตู้
ได้ตู้
ยังคือ
โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง อ่ะ กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ หยอกหยอก ความบันเทิงพี่น้องเอ้ย ป้า เพราะว่าใส่แว่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนโลดเนาะพี่น้อง
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าคนตาบอด <laughs> บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ รู้สึกว่าเหมือนณเดชน์หรือว่าเหมือนตี๋ใหญ่จังใดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ใส่ตลอด
แต่ว่าบ่ใส่ก็เหมือนอยู่แล้วตู้คำน่ะเนาะ แม่นบ่เฮ้ย
ณเดชน์นะ
ณเดชน์ <laughs> มา บาดนี้พี่น้องเอ้ย แกะเสื้อใส่ได้ บ่ได้เด้ ขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเว้าบ่ม่วน
บ่ ได้มาเลย
นั่นก็กราบขอโทษนำเนาะ กินแบบ กินไปได้ให้มันแซ่บพี่น้อง กินไปได้ให้มันแซ่บ
กินไปได้
ต้องกินแบบบ่ต้องใส่บ่วงเนาะ มึงแหน่คนกี่แซ่บเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
มันให้ ให้หอน
นี่พักยังไง
ผักแวน
คนไทยเขาพักเอิ้นพักเนี่ย
พี่น้อง ภาคอีสานบ้านเฮาหรือว่า
ผักแวนคือกัน
ฝั่งไทยเอิ้นพักเอียงเนาะอันนี้มันจะเป็นเครือจังซี่พี่น้องเป็นเครือล่ามออก
แต่หากินยากอยู่ไทย
แม่น เขาเอิ้นพักเอียงเนาะอยู่ทางไทยFC คอมเมนต์มาในเด้อเผื่อใดฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็สิม่วนกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ม่วนกินจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
มือผักไทยเนาะ
สด แม่น แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้กินดนเลยก็คิดอยาก บวงนี้ซ่อนที่ว่าคนอ่านบ่นี่นะ แหวงมันเลย
หายากเลย ฮ้อนเฮ้ย
อืม อืม อืม
อืม อืม
ผักบุ้งนี่แก่แห้งอะไรเงี้ยเราบ่เก็บไปเขาเนาะ จนแก่ไปทั้ง
เฮ็ดน้ำเฮ็ด ตุ๊ตุ๊เฮ้ย จิโร่จิโร่
นี่นะนี่นี่นี่เจ้าสีเนี่ยใส่เสียงนี่นี่
ใช่ใช่ใช่
หยอกกันพี่น้องเลย
นี่ ที่รอที่ว่าคุดตอนนั้นเนาะตู้เนาะนี่เขาคุดทำมาใส่น้ำกัน
ที่รอสามตัวสี่ตัว
นะ ห้ามท้องเออ
เฮ้ยสิบตัว
บ่ห้อยหรอก ที่รอหาโต
อืม
ห้าโต
นะ
เห็นนับแต่ค่ะ
เนาะ
เราให้กันยังคอมมันนี่
เสียหารถเดี๋ยว
แม่นบอก แม่นเลยครับ
ครับเบิ่งว่าในคลิปนะบอกจบอยู่ว่า ไม่ได้เห็นช็อตเด็ดจ้ะ
บอกเขาไม่บอก เปิดไว้อยู่เทิงผูกไปเบิ่งครับ
กินข้าวอยู่ไฮอยู่นะพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เนาะ กินหลายคนแซ่บกินผู้เดียวนี่
เสือก โอ้ย
ไม่แซ่บ
นี่นะเนี่ย
จิ้งหรีดแต่มันอยู่ในรูเอาไม้แหย่ดูมันล็อก จิ๊ด <laughs> บ่ต่อเลยเจ้ากันเนาะ หาวิธีกินให้ถูกต้องนะเพียงเนาะ
เอาใบออก
นี่ ไม่ เข้าป่า
อืม
เฮ้ย
เอาตัวนี้เข้าบ้าน
<laughs> ผักบุ้งเด้อ เดี๋ยวกินหยอดเลย หยอดนี่ได้แล้ว หยอดมากินกลางมัน กลาง
ความกินเนาะ
เอายังบอกเลย
ยอดนี่
ใบกับเพลิน
ยอดนี่เป็นตัวดูดเลยตัว
สูตรยา
ดูดสมมติว่าใส่ปุ๋ย ฉีดยา อหย่างต่างๆที่ว่านั่นมันสิดูดขึ้นยอดก่อนเลย คอยกลับลงไปนะ แต่ว่านี่กินได้เพราะว่ามัน
แบบนั้น
ผักบุ้งธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นา
แน่นมาคือเต็มเลย
มันเป็นยัง
นะเกลือยาวเต็มเลย
อืม
มาทั่วร่องน้ำกระปุกออกมาเลยเด้อ
น่าออกเครือยาวเต็มเลย
มาแตงมาผ่านกินกับเนาะพี่น้อง
เอากระสียาเลย เหมาให้นอนนี้ มีหาหมากนำ
บางคนแบบโอ้เขากินยำแบบ มันแซ่บนะพี่น้องเนาะ มันแซ่บ ถ้าเขาเข้าไปกินในเมืองนี่ ไม่ได้กินแบบนี้ได้พี่น้องเลย เนาะ ดูคำคือมีข้าวจังห่าง
กินเงียบๆบ่
เงียบที่แหละ
<laughs>
ถ้าคนหันไปดูคำก็ใส่รถ หลายคนเด้
กินแต่ปากนอกกินในเมืองเนาะ กินบ้านเฮาดังจอกจับจอกจับ
คือมันกินเคฟซีเนาะ ปาดเอาพี่น้องเลย
เอามีดเอาใส่
ดูคำหันซ้ายหันขวาเนาะ
มึงเลย
ดูคำจัดยัดใส่เนี่ย <laughs> เพื่อจะปาดได้เลยครับเราบ่เคยกินเด้
ไปกินอยู่โลตัสนะ
เคยมากินสเต็กจะเคยกินบ่สเต็ก
เดี๋ยวได้สิ
อ้าวสิ้นบ่สุกกันเด้
เอามีดอะไรหน่อยป่าเลย
เออนั่นบ่
สเต็ก ทุกคำไปหาเงินใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ หมูช่วงคือไปกินสเต็กไปเห็น โอ้สเต็ก สเต็ก
ทางชื่อคือสิแซ่บหยังแน่เนาะ
โอ้ คือแบบของฝรั่งอย่างนั้นเนาะ
อ่านฝรั่งแล้ว
ขึ้นไปทุกคำก็นั่งทาเติบหมูว่าหมูสั่งแล้ว มาแล้วมาแล้วว่ะเปิดออกเนาะปาด ใช้เพื่อนสเต็กนะ เนี่ยเอาเถอะโอ้ยบ้านกูเอิ้นขึ้นบ่สุก <laughs> ปิ้งสิ้นบ่สุกบ้านกูเอิ้นนี่เพื่อนว่า เนี่ยพี่น้องเอ้ย วันทุกคำเอิ้น ปิ้งสิ้นบ่สุก
ที่สำราญ
เนาะเลยเหรอ
กลับมา
หาโต๊ะค่อยนับ
ไปเฮ็ดอยู่เลย
ค่อยนับกันเลย ค่อยใส่ขีดนับ จะเป็นได้กินบ่
หึ
จะเป็นได้กินบ่สบกับสบกับตัวอะไรกัน
ไปคุดเนาะ
ทำไมนะซับเองว่า
ซับเอง แกงเองเฮ็ดเองเลย
เองว่าทำไมกัน
มาพี่น้องมา เขียนเอาไว้ ไว้สด ผู้ได้บัตรโดนผู้ได้สิกินจากอีก
แกงไม่ลายแซ่บ
เดือนหนึงกินสองเทื่อมันยังแซ่บเนาะ
แม่
กินทุกมื้อเลย บ่ค่อย
ได้นะบ่าวกินทุกมื้อเลยว่ะ เนาะ
ใช่
เลี้ยงงัวหยัง
ไม่งัวเลย พี่น้องเอ้ย มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดเพิ่นว่า ไม่บ่
ผักบุ้งไปที่บ่
บ่เอา กินเลยนะ
กินไหม
กินแล้ว
กินแต่เฮิงเลย
กินได้เลย
กินแต่เฮงละ เผ็ดมันเผ็ดแห้งเลย
บ่เผ็ด
ฮ้อนน้ำกินบักผักน้ำมันฮ้อนเนี่ยอยากมากเย็นๆเด้
อืม
เขาแล้วไปได้จุก
นอน
นอนเนาะ
นอนพักผ่อนกัน พอมากกับเมื่อไปใส่ไปเรื่องเขาแล้ว ว่าจะไป <coughs> หาแม่จอน
เดี๋ยวห่างว่านบ่เห็นเนาะ
แม่นว่าจะไป ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง คือเห็นทั้งบ่าวเวียง แก่สาวแกยังมาให้เนี่ยเนาะ ตอนแรกว่าจะไปในเช้าคนเลยพี่น้องเลย
แดดจะเป็นหลายไปดำหน้าก็ได้เด้อแบบ
พ่อก็เลยโทรมาว่าเห็นมันพ่อแล้วเนี่ย มีเวียกการบ้านการเมืองเพิ่น เรื่องที่ดินที่ห้างที่หน้าเนี่ยพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบขอบทอง เพื่อให้ทุกคำเบิ่งงัว เฝ้าหน้าเฝ้าก้าเนี่ยเนาะเบิ่งงัว กิน
ยังก็บ่พอเนาะ
แม่น ก็เลย มาจักหน้อยผู้แหละสิเมื่อกับกันพี่น้องจะพากันเมื่อ แล้วก็ไปเวียกต่อเนาะตัวสิ อืม ทำไง ที่เรานะ
เริ่มจะพูดน้อยเพราะ
ตื้นหนึ่งเลย
เจ้าว่าไหม
ตื้นหนึ่งนะไม่เดึกไปไหน พูด2 บาท3 บาทก็ได้
เบิ่งคลิป
เบิ่งคลิปวะ ผักบุ้ง ตอนอยากคือสิกินเบิดเนาะ นะเฮ้ย เฮ้ยตุ๊บ
อ๋อบ่แพ้
เออบ่ให้ตอนนั้นนะ
อืมใหญ่ ตัวใหญ่
แบบคนอ้วนแบบคนอ้วนเห็นบ่ เฮ้ย ตุ๊บตุ๊บ แบบคนอ้วนนั่นแหละ คนอ้วนคนจอยเห็นบ่
อืม
แลนก็บ่ได้แพ้คนจอยได้แลนกะ
เนาะ ลุกมา ลุกนี่
แขกหน้าจังเห็นเป็ด
นะ อ่า
แบบนะ
มันเบิ่งสถานการณ์มาแล้ว แดดก็สิมาช่วยได้ก็เบื่อมาแดดสิ
เหาะแดดติ
มันแดด
ตอนแรกเหรอแล้วบ่
มันบดๆแค่นี้
เฮ้ยไปดำหน้าแดดหืม ถ้าดำช่วงแรงช่วงเช้า
มาดิ ออกหน้านี่ 11 โมงหาเที่ยงก็นอน
เอาแต่ถ้าเฮ็ดตะเล่งเอา
อืม ไอ้ตัวแหนบอะไรแล้ว ตูบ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 
เฮ็ดก็ไปก็แต่เช้าเฮ็ดตอนเช้า มันเพลเลยจะหมด
ลายลาย ยาบ่ได้บ่
นั่น ไหนนะตุ๊
โอ้โห
มันนั่นอ่ะ
แดดมันจ้า ใส่แว่นก็ดีพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้แสงตาสายตาเฮานี่บ่แพ้สายตาแดดมันจ้าใส่แว่นน่ะดีสุดเลยพี่น้อง
จ้า โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
ทุกคำแกงตั้งแซ่บเลย
แซ่บแล้วข้อยแกงนะ เฮ็ดไปใส่เบิดเฮ้ยเฮ็ดน่ะบ่เฮ้ย
เนาะ
เพื่อไปหาเฮ็ดมันใช่คือบ่เห็นบ่
บ่เห็นจักตอนดิ
ไม่ใช่บ่ ใช่เลยตุ๊ ก็ยืนได้กระติกเนาะ ใจใจตุ๊ มาไปลองมา เดี๋ยวตู้คำคนเดียวบาทนี่ ได้สองหน่อก็พอดอกสมัยนี้เนาะพี่น้อง
จบ
ให้ตัวมาแม่น่ะ
ฮะอิ่มเลย
เขากินลิ้นนี่นะ
อิ่มแล้วอิ่มเลย
ผักบุ้งใบยาวดีเนาะ
บ่มีใส่กันเด้อ
เฮ็ดบ่มี คนมาน นี่ว่าคนมาน
โอ้ยอย่ากิโล
เฮ้ย คนมาน ที่รอ <laughs> น้องจะเชื่อหาบ่เห็นเนาะ
เพิ่นเก็บหมักเวอร์ หลายดีได้ไข่มันนั่น จริง
อะไรนะ
ไปกิโลนึง
เออหลายแล้ว พูดหาแถวนั้นแหละ อย่างน้อยก็มี ฟังกันดิ
สามหมักหนึ่งเป็นสี่เลยเด้ โอ้โหงานอะไรก็ว่าใหม่ไม่กินนะ ว่าใหม่ด้วย
กินแล้วเนาะพี่น้องไปได้ตู้เห็นบ่
บ่มีเด้
ผู้พังกันเด้
มาง่ายนะเอาว่ามาให้
โหมันใหญ่นะกินบ่คัก
บ่เบิด
บ่เบิด ต้องกินหมักน้อยหมักแง่ไว้กินชุกรส พูนเด้ผู้ ส่วนตัวนั้นก็มี
พี่บักแตงทางพี่มีแต่หมากใหญ่ๆ อยู่ต่อหน้าเธอก็มีหมากขาวๆ น่ะ เด็ดมากินโลด เออ เด็ดกินโลด
ใช่ ใช่ ใช่
เด็ดมากินโลด
ให้ตู้ สวนอ้อมงัวเนาะพี่น้องเนาะ งัวดึง ใช่ตู้
เอาวะ
เอาแล้ว เออ เอามา
เด็ดโลดหมากนั่นน่ะ เราบ่ได้ฉีดยา ทางนี้เราฉีดยา
อ๋อ หมากแตงพี่น้อง เปิดอีกแล้วบ่
ฉีดแล้วก็ฉีดบ่หนีเลย
บ่ ถือออกมาติดะ พอได้หากินเนาะพี่น้องเอ้ย ยอดผักบุ้งกูเด็ดออกมาอีก กินกับแกงหน่อไม้ สวนตัวนั้นเด้
บุ้งผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เนาะ ตู้คำก็คือจะได้ขอตัวจบคลิป อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำเนาะ แต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือจะได้ขอตัวจบ แล้วก็คือจะได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง